หลายคนคงเห็นข่าวไฟไหม้ในเกาหลีนะคะ ข่าวไฟไหม้ที่รุนแรงมากๆสำหรับเกาหลีนะคะตั้งแต่นานาอยู่เกาหลีมาเนี่ยไม่เคยเห็นไฟไหม้ยาวนานติดต่อกันขนาดนี้มาก่อนที่ไหม้เนี่ยคืออยู่ตอนใต้ของเกาหลีซึ่งเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสะเก็ดไฟพอมันปลิวมาเนี่ยมันก็ลามเยอะมากไปไกลมากเลยนะ คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก่ที่เขาอยู่คนเดียว บางคนอาจจะแบบแก่มากไม่ไหวว่าวิ่งไม่ทันหนีไม่ทันเพราะว่าไฟเร็วมากเลยนะคะนานาดูในข่าวบางทีแบบลูกอยู่อีกเมืองนึงแต่ถามว่าไกลกันไหมก็ไม่ได้ไกลกันมาก ขับรถมาไม่ทันมีนะคะ แล้วบ้านไหม้หมดเลยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันแรงด้วยแล้วก็ไฟมันไหม้ไปเร็วมากทำให้เกิดการสูญเสียกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อความเตือนเข้ามาตลอดเลยนะคะ คือหนึ่งวันเนี่ยจะมีข้อความเตือนมาเยอะๆมากเลยนะคะ ส่งข้อความมาประมาณว่าการที่ทำให้เกิดเปลวไฟแม้แต่นิดเดียวเกิดความสูญเสียอันใหญ่หลวงกว่าจะกู้คืนต้องใช้เวลากี่ปีดังนั้นให้ทุกคนระวังในการเข้าไปในภูเขาหรือเข้าไปในป่าแล้วอย่าทำให้มันเกิดประกายไฟสาเหตุเนี่ยก็อย่างที่ข่าวออกนะคะ ที่เขาบอกว่ามีคนไปหลุมศพก็ไปเผาตรงหลุมศพแล้วด้วยความที่ลมมันแรงมันมาสะเก็ดไฟมันก็ปลิวไปนิดเดียวแล้วมันก็คือเอาไม่อยู่แล้วแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนอีกว่าเหตุนี้ห้ามไปเหตุนี้ห้ามขับผ่านเขาจะแจ้งมาตลอดเลยนะซึ่งเมืองไทยเนี่ยเห็นว่ามีอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้นานาไม่ได้อยู่ไทยนานเนาะนานาไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ